บานบ่
บานบ่ทันบาน กำลัง ดอกงามๆด้วยจ้ะ กอแดงแกงหวานจ้ะ
แดงครับผม แดงครับผม สามดอกเลยเนาะ
จ้ะ มาช่วงค่ำกะมันช่วงค่ำเด้อจ้ะ ฝนเช้าจึงได้เดินทางเนาะ
แม่นครับผม แดงครับผม สามดอกเลยเนาะ
จ้ะ มาช่วงค่ำกะมันช่วงค่ำเด้อจ้ะ ฝนเช้าจึงได้เดินทางเนาะ
แม่นครับผม ดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงปานาอา เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า เมื่อนี้สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าในช่วงค่ำจ้า ค่ำของวันที่เจ็ดพฤศจิกายนจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าเมื่อนี้ก็มาทางป่าบ้านน้องมีคือเก่าจ้า หมู่สี่ตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ไปลุ้นไปชมน้ำสาวนางเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้เลาะป่าช่วงค่ำสิโศกสิมานเฮ็ดหยังแน่เนาะ
แม่นครับผม
เพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนกำลังงดจ้ะ ฝนเสาเนาะก็ได้เดินทางเข้าป่าช่วงค่ำจ้ะฝนตกเบิดคืนจ้ะพี่น้อง ไปลุ้นไปชมกันจ้าว่ามื้อนี้สิโศกสิมานเฮ็ดหยังแน่จ้า
ไปกันเลยครับผม ครับผม
ถึงได้ค่ะเหลือเนาะ
ครับ
องค์นกน้อยจ้ะ ดอก
เข้าป่าสวงคำเนาะ
จ้ะ เฮ็ดผึ่งช็อกโกแลตจ้ะ
คือมีดอกเดียวนะ
จ้ะ
แดงครับผม สามดอกเลยเนาะ
จ้ะ มาช่วงค่ำกะมันช่วงค่ำเด้อจ้ะ ฝนเช้าจึงได้เดินทางเนาะ
แม่นครับผม บรรยากาศในป่าครับผม
อุ้ยพี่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 
ยังพอแล้วบ่
สี่ดอกสี่ดอก อุ้ยคืองามแต่
อุ้ย งาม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 
ป๊า ด ขอปลาสวงคำกระหมานจ้าพี่น้องสี่ดอกงามๆจ้า ก่อแดงแกงหวานจ้าพี่น้อง เดินทางมื้อนี้ก็สิบ่ผิดหวังอีกเนาะ
ครับ
หมานเลยจ้าหมานเลยจ้า มันหมานเด้อมื้อนี้เนาะ อุ้ย สี่ดอกงามๆจ้ะพี่น้อง อุ้ยใส่ละเบา พูน แง่ขาอุ้ย
อืม
งามๆจ้า
เดี๋ยว
แดงรังสำจ้ะพี่น้อง
ครับผม
อู้ดอกงามๆเลยจ้ะ ก่อแดงแกงหวานอีกจ้า ฝนตกลินเบิดเหมือเนาะ
แมนครับผม
พอดอกนึง ดอกน้อยนึง สองดอกสองดอก เป็นแป้นเลย พอแล้วจ้าเฮ็ดเพิ่งข้ามออกไหมจ้ะพี่น้อง ดอกงามเนาะ
ครับ
กำลังออกจ้ะพี่น้อง แต่ว่าขาเพิ่นก็ อยากโกนแน่เนาะ
บ้านบ่
บานบ่ทันบาน กำลัง ดอกงามๆด้วยจ้ะ กอแดงแกงหวานจ้ะ เห็ดหน้าหวานจ้ะ
นี่ครับผม
เห็ดดอกเนาะ
เห็ดขาวดินเนาะ
จ้ะ
บอกครับผม
มีสองดอกเนาะ
ครับ
เสละโมมัน เห็ดปวกน้ำแกงนี่นี่ เห็ดปวกจิกเนาะ
ครับ อันหนึ่งครับผม
ตอนนี้ก็คำขออนุญาตใส่แบตเนาะ
ครับ ครับผม
บานหนึ่งจ้ะ
ต่อเลยเนาะ
จ้ะ มันเดินทางคำเนาะ
แม่นครับผม
ใส่แบต ลงคลิปกับสิคำแน่เด้อจ้ามื้อนี้
มาคำเลยเนาะ
จ้ะ
แดงครับผม ครับผม
อันหนึ่งจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ เห็ดหนาขาวจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง
ดินครับผม
ดอกหนึ่งจ้ะ บานหนึ่งจ้ะ ขาวดินดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาปิดคลิปอยู่บ้านจ้ะมื้อนี้ก็เดินทางค่ำเนาะ มื้อนี้ก็หมานเป็นเห็ดแดงกอจ้ะก็ได้พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะได้แกงใหญ่ๆหนึ่งจ้ะ คันเอาใส่ตาก็ได้ตาหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง จ้าถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกับสองรอปลากับสาวนางในเด้อจ้า สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จ้ะทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า